การเสียชีวิตของคุณสวลี ผกาพันธุ์ถือว่าเป็นการสูญเสียของวงการลูกกรุงไทยนะคะวันนี้เราจะไปย้อนดูผลงานอันทรงคุณค่าของคุณสวลี ผกาพันธุ์ศิลปินแห่งชาติแล้วก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลวงการเพลงลูกกรุงไทยด้วยค่ะ
เขตรั้วไพศาลโอบบ้านทรายทองคือแขนของพระเจ้า ขอจงเอื้อม
บ้านทรายทอง นวนิยายในตำนานที่ถูกนำมารีเมคในรูปแบบโทรทัศน์และภาพยนตร์หลายต่อหลายครั้ง ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2501 ออกอากาศทางช่อง 4 บางขุนพรหม โดยมีสวลี ผกาพันธุ์รับบทพจมานเป็นคนแรกของเมืองไทย ถือเป็นนักแสดงรุ่นบุกเบิกของวงการภาพยนตร์ไทย ยุคฟิล์ม 16 มิลลิเมตร สวลี ผกาพันธุ์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 20 ปี นอกจากความสามารถด้านการแสดงแล้ว สวลี ผกาพันธุ์ยังมีน้ำเสียงที่โดดเด่นไพเราะและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จึงทำให้มีผลงานเพลงบันทึกเสียงมาแล้วกว่า 1,500 บทเพลง และมีบทเพลงดังติดหูอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเพลงบ้านทรายทอง ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า สนามอารมณ์ จำเลยรักและอีกมากมาย
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ ปรับปรุงฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือพ่อนักบุญ แท้จริงคุณคือคนป่า
นอกจากนี้ สวลี ผกาพันธุ์ยังเป็นนักร้องคู่ขวัญกับสุเทพวงศ์กำแหง ศิลปินสาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยสากลขับร้อง ปี 2533 โดยมีเพลงคู่ในตำนานอีกหลากหลายบทเพลง อย่างวอนรัก รักฉันนานๆ เธออยู่ไหน
ฉันอยู่นี่ที่รักเธอ
ตลอดชีวิตบนเส้นทางสายดนตรี สวลี ผกาพันธุ์ถือเป็นปูชนียบุคคลของวงการเพลงลูกกรุง โดยได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานมากที่สุดถึง 4 ครั้ง และรางวัลศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยสากลขับร้อง พุทธศักราช 2532 การจากไปอย่างสงบของสวลี ผกาพันธุ์ศิลปินแห่งชาติในครั้งนี้ทำให้ลูกศิษย์ทั้งในและนอกวงการบันเทิงต่างโพสต์ภาพและข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไปในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นครูอ้วนมณีนุช อามกรกัน วิทย์พัชรพล เป็กกี้ศรีธัญญา สำหรับสวลี ผกาพันธุ์มีชื่อจริงว่าเชอรี่ เสวตนันท์เป็นนักร้องเพลงลูกกรุงและนักแสดงชาวไทยได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคลมปัจจุบันที่บ้านพักส่วนตัวเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2561 สิริอายุได้ 86 ปี
หลากมา